เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ ใส่ผักชีลาวกับใบกะเพราครับ เมนูแซ่บๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ผัดเผ็ดปลาดุก ใส่ผักชีลาวกับใส่ใบกะเพราครับนี่ น่าทานไหมครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ เมนูนำเสนออย่างนี้ครับ สวัสดีครับ